เรื่องราวนะครับได้เริ่มขึ้นกับครอบครัวที่มีความสุขครอบครัวหนึ่งที่อาศัยอยู่แถวชานเมืองอย่างนิกและแม็กกี้พร้อมกับลูกทั้งสองคนอย่างอิซ่าและแม็กทว่าเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็ดันเกิดขึ้นเมื่อโรคหัวใจของแม็กกี้ได้เกิดกำเริบจนทำให้เธอเนี่ยต้องไปติดแหงกอยู่ที่โรงพยาบาลในทีแรกเธอก็คิดว่าตัวเองเนี่ยจะตุยซะแล้วทว่าการรักษาก็ยังมีวิธีนั่นก็คือการเปลี่ยนถ่ายหัวใจซึ่งเป็นเหตุให้แม็กกี้จำเป็นจะต้องนอนอยู่ที่โรงพยาบาลเพื่อรอการเปลี่ยนถ่ายนั่นเองครับคราวนี้ปัญหามันก็ได้เกิดขึ้นเมื่อไม่มีใครอยู่ดูแลลูกที่บ้านและแม็กก็ต้องทำงานที่ไซต์ก่อสร้างทุกวันจึงทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยลำบากเป็นอย่างมากวันหนึ่งในขณะที่นิกได้พาอิซ่าไปชมงานของ Global Industry ซึ่งเป็นงานเกี่ยวกับโชว์หุ่น AI ที่มีลักษณะคล้ายกับมนุษย์โดยจุดประสงค์หลักๆของพวกมันก็คือการช่วยเหลืองานบ้านของมนุษย์หรือแม้แต่งานยากๆพวกมันก็ทำได้ก็เลยทำให้นิกสนใจเป็นอย่างมากแต่เมื่อในขณะที่เขากำลังฟังโปรโมชั่นจากคนขายหุ่นอยู่นั่นเองอีซ่าก็ได้หายตัวไปครับจึงทำให้นิกเนี่ยต้องรีบออกตามหาอย่างจ้าละหวั่นเห็นได้ชัดว่างานเลี้ยงลูกเนี่ยไม่เหมาะกับผู้ชายจริงๆโชคดีที่ในตอนนั้นมีหุ่นยนต์สาวที่มีชื่อว่าอลิสได้พาอิซ่ามาส่งที่พ่อของเธอและการแสดงสีหน้าการพูดและท่าทางของอลิสนั้นมันเหมือนกับมนุษย์แบบสุดๆจนทำให้ลูกสาวของเขาอย่างอิซ่านะครับอยากจะให้พ่อเนี่ยพาเธอกลับบ้านไปด้วยคนขายได้ทีก็บอกว่าหุ่นรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ใหม่ที่สุดขององค์กรและมี AI ที่ซับซ้อนในการเรียนรู้พฤติกรรมของเด็กๆจึงทำให้อลิสเหมาะที่จะเป็นหุ่นพี่เลี้ยงให้กับอิซ่าในยามที่นิกออกไปทำงานแถมยิ่งกว่านั้นอิซ่าก็ดูเหมือนอยากจะได้เจ้าหุ่นตัวนี้ไปไว้ที่บ้านด้วยก็เลยทำให้ในวันต่อมาอลิสได้เข้ามาเป็นหุ่นประจำบ้านเพื่อดูแลลูกๆของนิกในขณะที่เขาออกไปทำงานซึ่งก่อนไปเนี่ยเขาทิ้งสภาพบ้านไว้แบบเละตุ้มเป๊ะแบบสุดๆและพอตอนเย็นเมื่อเขากลับมาจากที่ทำงานนิกเนี่ยก็ต้องทึ่งกับความสามารถของอลิสที่เก็บกวาดบ้านจนสะอาดหมดจดแถมอาหารเย็นตัวของเขาก็ไม่ต้องเตรียมเองเพราะอลิสได้จัดการไว้เรียบร้อยทั้งอาหารของลูกทั้งสองคนหรือแม้แต่ตัวเขาทว่าอิซ่าเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบฝีมือของอลิสที่เป็นหุ่นยนต์สักเท่าไหร่เพราะมันไม่สามารถที่จะแทนที่รสชาติฝีมือของแม่เธอได้เลยอลิสที่ได้ยินอย่างนั้นก็เก็บคำพูดไปประมวลผลพร้อมๆกับในคืนนั่นเองเธอก็ได้ยืนหลับตาเพื่อชาร์จพลังงานพิงกำแพงบ้านนิ่งๆในขณะที่อิซ่าได้แอบไปขโมยคุกกี้กินกลางดึกจึงทำให้เธอเกิดอุบัติเหตุเสียงแก้วที่ตกกระทบลงกับพื้นทำให้นิกที่อยู่ในห้องทำงานรีบออกมาดูเขาก็พบว่าอลิสได้ช่วยเหลืออิซ่าไม่ให้ได้รับบาดเจ็บจนทำให้ตัวของเธอเองเนี่ยโดนเศษแก้วบาดที่ขานิกต้องการช่วยเธอปฐมพยาบาลแต่หุ่นอย่างเธอเนี่ยมีระบบการซ่อมแซมตัวเองเลยทำให้นิกเนี่ยถึงกับทึ่งรุ่งเช้าวันต่อมาครอบครัวของนิกได้ออกไปเยี่ยมภรรยาของเขาที่อยู่ณที่โรงพยาบาลพร้อมกับยังแนะนำเพื่อนพี่เลี้ยงคนใหม่ของหนูอิซ่าอย่างอลิสที่จะมาช่วยดูแลเรื่องงานบ้านต่างๆแทนแม็กกี้ในตอนที่เธอพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจนเช้าอีกวันนิกก็ออกไปทำงานตามปกติในที่ไซต์ของเขาแต่แล้ววันนี้เนี่ยเจ้าของไซต์ก่อสร้างก็มาทำให้เรื่องมันแย่ลงเมื่อเขาคิดจะนำพวกหุ่นยนต์มาแทนที่ลูกจ้างที่เป็นมนุษย์สาเหตุก็เพราะว่าลูกน้องของนิกเนี่ยทำงานช้าและไม่ทันการจึงจะทำให้ทุกคนเนี่ยโดนไล่ออกตัวของนิกเองก็อยากจะรับผิดชอบด้วยการออกไปพร้อมกับลูกน้องแต่เขาก็ทำไม่ได้นะครับเมื่อกฎหมายเนี่ยระบุเอาไว้ว่าจะต้องมีผู้คนคุมงานอย่างน้อยหนึ่งคนที่เป็นมนุษย์และเมียของเขายังต้องใช้เงินจำนวนมากในการผ่าตัดหัวใจ จึงทำให้นิกไม่เหลือทางเลือกนอกจากจำใจที่ต้องทำงานที่นั่นต่อในคืนวันนั้นเขาอารมณ์ไม่ค่อยดีแต่หุ่นอลิสก็ดูออกจากการประมวลผลทางสีหน้าและท่าทางของเขาเธอพยายามที่จะทำให้เขาใจเย็นลงโดยการขอร้องให้นิกเล่าปัญหาที่เขาเจอมานิกก็เล่าเรื่องที่ทำงานทุกอย่างให้กับอลิสฟังถึงพวกซิมหรือพวกหุ่นยนต์เนี่ยมาแย่งงานของมนุษย์จนทำให้มนุษย์อย่างเขาเนี่ยพากันตกงานกันทั่วหน้าแต่อลิสเองก็ได้ตอบเขาแบบเจ็บๆว่าหากคุณเกลียดพวกซิมที่มาแย่งงานคุณแล้วทำไมคุณถึงซื้อฉันมาเพื่อทำงานของมนุษย์ล่ะคำพูดนี้เนี่ยก็ทำให้นิกถึงกับพูดไม่ออกเย็นวันนั้นเขานั่งดูหนังคนเดียวอย่างเหงาๆโดยที่มีอลิสยืนเป็นเพื่อนอยู่ห่างๆนิกก็ชวนเธอมานั่งดูด้วยกันแต่อลิสปฏิเสธครับเพราะหนังเรื่องนี้มีอยู่ในระบบประมวลข้อมูลของเธอแล้วด้วยความเมามายเขาจึงออกคำสั่งไม่ว่ายังไงซะเธอก็ต้องมานั่งดูเป็นเพื่อนเขาให้ได้อลิสเลยเสนอว่าเขาควรจะลบ memory ที่อยู่ในส่วนความทรงจำของเธอเพื่อที่อลิสเนี่ยจะได้ลืมเรื่องราวของหนังเรื่องนี้ไปด้วยความเหงาพลางกินเหล้าเมาก็ทำให้นิกได้ทำสิ่งที่ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งเมื่อเขาได้ reset ระบบของเธอจนอลิสเนี่ยสามารถรับรู้ถึงความรู้สึกรักของมนุษย์เข้าเต็มเป่าถึงขนาดที่ว่ามนุษย์บางคนยอมทำสิ่งร้ายๆเพื่อจะได้ความรักมาครอบครองทว่าในวันต่อมาก็มีข่าวดีเกิดขึ้นเมื่อคุณหมอเนี่ยได้นัดวันผ่าตัดหัวใจของแม็กกี้จึงทำให้นิกเนี่ยไปเฝ้ารอที่โรงพยาบาลโดยในขณะนั้นทางแม็กกี้เองก็สังเกตเห็นว่านิกดูเหนื่อยและไม่มีความสุขเธอจึงขอร้องให้อลิสช่วยดูแลสามีเธอให้ดีพยายามหาอะไรสนุกๆให้เขาทำอลิสก็รับปากว่าเธอจะทำสุดความสามารถในขณะที่นิกได้รับข่าวเศร้าเพราะหัวใจที่กำลังเดินทางผ่านเฮลิคอปเตอร์นั้นได้ถูกขัดขวางจากพายุเลยทำให้เกิดความล่าช้าขึ้นการผ่าตัดหัวใจจำเป็นจะต้องเลื่อนออกไปนิกกลับมาที่บ้านด้วยความโมโหเขาทำลายข้าวของจนอลิสเนี่ยต้องเข้ามาห้ามปรามพร้อมๆกับสอดมือของเธอเข้าไปในกางเกงของเขาและพูดว่าเธอทำให้เขามีความสุขได้แต่นิกได้สติและวิ่งออกไปด้านนอกเพื่อพยายามควบคุมอารมณ์ของตัวเองน่าสงสารที่เขาไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยเขาจึงไม่รู้ว่าสิ่งที่ช่วยได้คือการเตะบอลเมื่อนิกกลับมาถึงบ้านเขาก็พบว่ารูปคู่กับภรรยาได้หายไปเป็นฝีมือของอลิสที่ได้ลบรูปของแม็กกี้เพราะเธอบอกว่าปัญหาความโศกเศร้านั้นเริ่มมาจากตัวของภรรยาคุณนิกก็ไม่ยอมนะครับสั่งให้อลิสคืนรูปของแม็กกี้กลับที่เดิมก่อนที่จะออกไปปาร์ตี้ในวงเหล้ากับเพื่อนโดยบทสนทนาในกลุ่มนี้ก็มีแต่หัวข้อของพวกซิมที่มาแย่งงานของมนุษย์ใครๆเขาก็บ่นกันขณะที่บาร์เนี่ยก็ยังมีการใช้หุ่นยนต์แทนพวกบอยเลยและด้วยความโมโหนี่เองเพื่อนในกลุ่มที่มีชื่อว่ามอนตี้ได้แกล้งลืมโทรศัพท์อยู่ที่ไซต์ทำงานจึงขอร้องให้นิกพาเขาไปเอาหน่อยทว่าเมื่อไปถึงเขากลับไปเปิดตู้รหัสโกดังที่เป็นที่พักของพวกซิมมาทำลายหนึ่งในหุ่นยนต์ทิ้งไปซะงั้นนิกก็พยายามห้ามแล้วแต่พวกเพื่อนเนี่ยก็หยุดเขาไว้ครับเขารู้สึกผิดมากๆเมื่อกลับมาถึงบ้านในขณะที่อาบน้ำเสร็จเจ้าตัวก็พบว่าในตอนนี้อลิสได้มายืนโทนโทถอดชุดเมียของเขาเหลือแต่ชั้นในนิกแทบจะอดใจไม่ไหวจึงบอกว่าเขาต้องรีบออกไปดูลูกแต่อลิสก็ไม่อนุญาตให้เขาจากไป หากว่าเขายังไม่มีความสุขพร้อมๆกับลากตัวของนิกไปขึ้นคร่อมเธอใช้ผ้าปิดตาของเขาและบอกว่าทำแบบนี้แล้วจะได้ไม่รู้สึกผิดพร้อมๆกับกระซิบที่หูของนิกเพื่อเลียนแบบเสียงของแม็กกี้นาทีนั้นตัวของนิกก็ทนไม่ไหวกับการยั่วยวนของเธอรุ่งเช้ามาเมื่อเขาได้สติเจ้าตัวก็โมโหเป็นอย่างมากที่ถูกหุ่นยนต์อ่อยจนไปเสียตัวให้กับพวกซิมอย่างนั้นเขาตอบว่าอลิสต่างๆนานาแต่เธอก็ยิ้มและบอกว่าอย่างน้อยช่วงเวลานั้นเธอก็ทำให้นิกมีความสุขในเมื่อเขาไปที่ทำงานก็ต้องตกใจเพราะตอนนี้ได้มีตำรวจอยู่เต็มไซต์งานไปหมดเพราะการทำลายพวกซิมหรือหุ่นยนต์นั้นถือว่ามีความผิดทางกฎหมายเพราะยังไงซะพวกมันก็เป็นทรัพย์สินของบริษัทแถมที่ซวยหนักก็คือรหัสเปิดตู้ของพวกซิมเนี่ยมีเพียงแต่นิกเท่านั้นที่รู้และเขาเป็นคนบอกรหัสกับมอนตี้เพื่อระบายความเกลียดชังกับพวกซิมก็เลยทำให้นิกตกเป็นผู้ต้องสงสัยแต่เหตุการณ์ร้ายๆก็ยังมีข่าวดีเมื่อแม็กกี้ได้รับการผ่าตัดหัวใจและกลับมาบ้านได้อย่างปลอดภัยทว่าร่างกายของเธอก็ยังอ่อนแอมากไม่สามารถดูแลลูกๆได้เต็มที่อลิสจึงยังคงทำหน้าที่นั้นแทนเธอพอตกเย็นอีซาก็ดีใจมากที่ได้กินของโปรดจากฝีมือแม่อลิสเลยอยากรู้ว่าเธอใส่ส่วนผสมอะไรแต่แม็กกี้ก็ไม่บอกนะครับอ้างว่าถ้าบอกคนอื่นมันก็ไม่ใช่สูตรลับสิและพอถึงรุ่งเช้าแม็กกี้ก็ได้ยินเสียงร้องตะโกนขอความช่วยเหลือที่ดังมาจากอีซาจึงรีบวิ่งลงไปชั้นล่างแต่ไม่ทันระวังตัวเธอจับบันไดหักและร่วงลงมาหนึ่งชั้นอลิสที่เห็นเหตุการณ์จึงพาเธอไปส่งที่ห้องโชคดีที่ไม่เป็นอะไรมากและนิกก็มาถึงบ้านเขาได้ฟังเรื่องทุกอย่างจากปากของอลิสซึ่งเขาก็จำได้คร่าวๆว่าเคยบอกให้อลิสซ่อมบันไดด้วยไม่ใช่เหรอแต่เมื่อเห็นว่าแม็กกี้นั้นปลอดภัยดีเขาก็ไม่ได้คิดมากเรื่องนี้นิกได้เตรียมเซอร์ไพรส์ให้กับภรรยาของเขาโดยโต๊ะดินเนอร์สุดโรแมนติกที่ตั้งอยู่ที่นอกบ้านเลยทำให้อลิสมองออกไปด้วยความอิจฉาถึงขนาดที่เธอขึ้นไปขัดจังหวะสองผัวเมียที่กำลังจุกกระดุยกันโดยอ้างว่าลูกชายอย่างแม็กได้ร้องหาพ่ออยู่ตลอดเวลาเมื่อไปกล่อมลูกจนหลับแล้วนิกก็ได้ออกมาเดินเล่นนอกบ้านก่อนจะพบเข้ากับมอนตี้ที่ถือเหล้ามาและพูดขอโทษเขาในเรื่องที่เขาก่อไปเมื่อวานตอนนี้เนี่ยเขาตกเป็นผู้ต้องหาซะแล้วแถมยังโทษว่าเรื่องเลวร้ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้นเป็นฝีมือของนิกที่ต้องการไล่เขาออกจากงานและทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ทะเลาะกันอยู่หน้าบ้านจนอลิสได้มาพบเข้าและปกป้องเจ้านายของเธอด้วยการโยนมอนตี้นะลอยติ้วไปไกลเป็นเมตรมอนตี้บอกว่าเรื่องจะยังไม่จบแค่นี้หากเขาจะต้องซวยแล้วก็เขาจะลากนิกไปด้วยทางฝั่งของนิกเองก็เริ่มสงสัยว่าทำไมอลิสเนี่ยถึงทำลายมนุษย์ได้พวกเธอถูกโปรแกรมไว้ให้ปกป้องพวกเราไม่ใช่เหรออลิสก็แก้ตัวว่าพวกเราถูกโปรแกรมให้ปกป้องเจ้านายต่างหากและเมื่อนิกเข้านอนแล้วอลิสก็ได้ไปบ้านของมอนตี้และพูดว่าเธอคงไม่สามารถที่จะปล่อยให้มอนตี้มีชีวิตอยู่ได้เพราะเขาจะทำลายชีวิตของนิกมอนตี้ได้ยินอย่างนั้นก็จะหยิบปืนมายิงเธอแต่หุ่นยนต์อลิสนั้นเร็วกว่าจึงสามารถจัดการมอนตี้จนไปกองกับพื้นทว่าในขณะที่เธอกำลังจะใช้ปืนฆ่าเขาหุ่นยนต์รับใช้ที่อยู่ในบ้านเนี่ยก็ได้เข้ามาห้ามและบอกว่าสิ่งที่อลิสทำอยู่นั้นเป็นสิ่งที่ผิดแต่อลิสก็ไม่สนนะครับเธอยิงหุ่นตัวนั้นทิ้งพร้อมๆกับเจ้านายของมันในทันทีพอรุ่งเช้านิกก็ได้ข่าวการตายของมอนตี้จากปากของเจ้านายของเขาจึงทำให้นิกคิดไปว่านี่อาจจะเป็นฝีมือของอลิสหรือเปล่าและเมื่อเขากลับมาถึงบ้านเขาก็พบกับแม็กกี้นั่งรออยู่ที่โต๊ะอาหารด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึมก่อนจะถามคำถามเขาว่าคุณไปทำอะไรกับอีนางหุ่นนั่นใช่ไหมนิกไม่อยากโกหกเลยครับเขาเลยบอกความจริงทั้งหมดไป จึงทำให้เกิดการทะเลาะกันขึ้นอลิสที่แอบดูอยู่ก็รู้สึกพอใจเป็นอย่างมากแต่ว่าแม็กที่ได้ยินเสียงทะเลาะกันดังก็ดันร้องไห้ออกมาจากเปลอลิสก็เลยคิดจะจับแม็กไปถ่วงในห้องน้ำทว่าแม่หนูอิซ่าเนี่ยได้มาเจอซะก่อนจึงฟ้องพ่อทำให้พวกเขาเนี่ยต้องรีบรุดไปช่วยลูกแต่อีนางหุ่นอลิสดันใช้มือของมันมาบังประตูไว้นิกจึงพยายามที่จะทำลายประตูด้วยการใช้โคมไฟส่วนแม็กกี้ก็ได้เลาะหลังคาก่อนจะกระโจนเข้าหน้าต่างห้องน้ำเพื่อไปช่วยเหลือแม็กแต่นางหุ่นยนต์ก็คว้าตัวเธอไว้และบีบคอหวังจะฆ่าให้ตายแต่นิกได้พังประตูเข้ามาช่วยเหลือภรรยาของเขาไว้ได้ทันโดยการใช้โคมไฟนั่นแหละฟาดหน้าของอลิสจนเวอร์แต่เหล็กจากโคมไฟเล็กๆคงไม่สามารถทำลายหุ่นยนต์ได้แม็กกี้นะครับเลยบอกให้นิกปล่อยหลอดไฟพร้อมกับเสียบปลั๊กจึงเกิดไฟฟ้าช็อตตัวหุ่นยนต์อลิสจนระบบของมันถึงกับหลังจากนั้นพวกหน่วยกู้ภัยก็ได้เข้ามาช่วยเหลือพร้อมๆกับการรับผิดชอบจากบริษัทโกลบอลพวกเขาจะนำหุ่นตัวนี้ไปหาสาเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้นทว่าเมื่ออลิสอยู่ในห้องตรวจโปรแกรมพวกเขาก็พบกับสิ่งผิดปกติเมื่อกำลังตรวจโมดูลสมองของอลิสนั้นคอมพิวเตอร์ก็เริ่มกระพริบซึ่งหมายความว่าตอนนี้อลิสกำลังควบคุมระบบและเธอก็สั่งการหุ่นอลิสอีกตัวหนึ่งลุกขึ้นมากำจัดพวกช่างเทคนิคจนหมดก่อนจะใช้โมดูลสมองของตัวเองใส่ลงไปในหัวของร่าง original หลังจากนั้นไม่นานเธอก็ได้แอบตามนิกจนไปถึงที่บาร์เหล้าและพูดว่าสิ่งร้ายๆที่เธอลงมือทำไปทั้งหมดนั้นก็เพื่อนิกเพื่อที่เขาจะไม่มีอะไรผูกมัดและมีความสุขนิกก็เลยแกล้งว่าเขาเข้าใจเธอเลยชิงกระชากชิปสมองที่อยู่บนหัวของอลิสออกมาและวิ่งหนีไปในขณะที่ทางโรงพยาบาลเองก็กำลังมีปัญหาครับเมื่อแม็กกี้ได้พาแม็กไปตรวจร่างกายคุณหมอเนี่ยก็บอกว่าลูกชายไม่เป็นอะไรมากแต่แม็กกี้ก็ไม่เชื่อเพราะพวกมันเกือบทั้งหมดในโรงพยาบาลแห่งนี้เป็นพวกซิมที่ทำงานกะกลางคืนแทนมนุษย์ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเมื่ออลิสอีกตัวหนึ่งได้เข้ามาอยู่ในโรงพยาบาลแล้วเรียบร้อยและมันก็ใช้รังสี UV เพื่อแกะรอยแม็กกี้และลูกๆทว่ามันกลับทำพลาดเมื่อแม็กกี้ได้เตรียมตัวรับมือมันโดยถังดับเพลิงที่พ่นใส่หน้าก่อนจะพาลูกๆวิ่งมาหลบอยู่ในรถกู้ภัยท่ามกลางพวกหุ่นซิมที่ยืนแข็งเป็นท่อนไม้เพราะพวกมันถูกอลิสแฮกระบบจนไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ซึ่งยังไม่ทันที่แม็กกี้จะได้ออกรถไปนางอลิสตัวนี้ก็เข้ามาจัดการลากแม็กกี้ออกไปข้างนอกเพื่อหวังจะกระชากหัวใจของเธอออกมาพร้อมกับพูดว่าฉันอยากจะให้นิกรักฉันเหมือนกับที่เขารักเธอแต่แม็กกี้ก็ด่ามันว่าฝันไปเถอะอีควายก่อนจะถีบมันให้ลอยออกไปเป็นจังหวะเดียวกันในตอนนั้นที่นิกขับรถของเขามาด้วยความเร็วสูงก็ได้พุ่งชนตัวของอลิสจนเกิดระเบิดท่ามกลางเปลวไฟที่ลุกไหม้ร่างของนิกก็นอนแน่นิ่งและไม่หายใจแม็กกี้เนี่ยก็ร้องไห้ออกมาเพราะไม่รู้ว่าจะช่วยเหลือสามียังไงแต่เธอเนี่ยก็ต้องเป็นห่วงชีวิตของเธอก่อนนะครับเพราะว่าอีนางหุ่นแม็กกี้มันได้คลานดึบๆออกมาจากกองไฟโดยสภาพที่เละตุ้มเป๊ะโอ้โหเห็นที่แรกเนี่ยผมนึกว่าหุ่น TX จากหนัง Terminator ภาค 3 มันกระดึบกระดึบมาขึ้นคล่อมแม็กกี้และหยิบเศษเหล็กมาหวังจะแทงเธอแต่นิกก็เข้ามาใช้เหล็กกันชนนะครับฟาดหัวของมันและแม็กกี้ก็ใช้เหล็กที่ร่วงลงมานั่นแหละแทงไปที่ขมองของมันซ้ำอีกจึงทำให้อีหุ่นอลิสตัวนี้สิ้นลายไปในทันทีหลังจากนั้นครอบครัวนี้ก็ได้รับการช่วยเหลือโดยที่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอีนางหุ่นอลิสเนี่ยมันยังไม่ตายครับเพราะตอนนี้มันได้อัปโหลดตัวเองเข้าไปอยู่ในร่างใหม่เป็นที่เรียบร้อย ฮ่าคิดแล้วว่าเรื่องนี้จะจบง่ายๆแต่ภาคนี้จบไปก่อนและภาคหน้าไม่รู้จะมีไหมเพราะหนังน่าจะไม่ค่อยทำกำไรเพราะเรื่องราวและฉากเหตุการณ์ต่างๆมันช่างดูซ้ำซากเดาง่ายแค่เห็นโปสเตอร์เนี่ยก็แทบจะไม่ต้องดูตัวอย่างสำหรับคนที่อยากจะดูเรื่องนี้ก็คงเชื่อว่าจะต้องเป็นแฟนคลับของสาว Megan Fox แน่ๆเพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่ดึงดูดในหนังและก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในหนังเรื่องนี้เช่นกันส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยเหรอถอนหายใจยาวๆครับหรือถ้าใครอยากได้ประสบการณ์แบบนี้แต่มีเนื้อในที่สนุกกว่าดูมีอะไรมากกว่าผมขอแนะนำให้ไปดูเรื่องเมแกนจะมีอรรถรสมากกว่าครับสำหรับวันนี้เนี่ยสปอยหนังโคตรโมต้องขอลาทุกคนไปก่อนเอาไว้เจอกันอีกครั้งในคลิปต่อไปบ๊ายบายครับ